มาดูค่ะพี่น้องจ๋า หงส์ค่ะหงส์ มาหากิน ที่ทุ่งนานี่ เพราะตอนนี้ Danmark หนาวเหลือแค่สามองศาค่ะพี่น้องจ๋า มาดูค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ นี่ ดูสิคะ มาดูสิคะนี่ ดูสิคะสีสวยมากเลยค่ะนะ ลูกเขาค่ะ มาดูนะคะพี่น้องจ๋า ดูค่ะ อันนั้นลูกเขาค่ะนี่ ป๊าดมากเยอะมากดูเลยค่ะนี่ มาดูค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า มาดูค่ะพี่น้องจ๋า หงส์ค่ะหงส์ค่ะ ดูสิคะมาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ เข้ามาหากิน บนท้องทุ่งนานี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ดูสิคะนี่ ดู ตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ เขาไม่มีที่ไปจะหากินค่ะเขาก็ต้องมาหากินแถวนี้ค่ะ เพราะตอนนี้ที่ Danmark หนาวมากค่ะหนาวมาก ค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะดูลูกเขานะ สี่ตัวสีเทาๆนะคะพี่น้องจ๋าดูสิคะ สวยงามมากโอ้ น่าบินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ ดูสิคะว่าบินมานะสวยงามมากเลยค่ะ ป๊าดดูสิคะสวยงามค่ะ โอ้โหสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋าเขาหิวค่ะ เพราะ Danmark หนาวมากค่ะตอนนี้ เมื่อวานก็สโนว์ลงค่ะ มาดูค่ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีจะต้องไปทำงานต่อค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ สวัสดีนะคะ